โอเคค่ะ บอกเลยว่าเจ้มจนมากเพราะชีวะคือชีวิต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การประกวดแข่งขันโครงงานของโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ซึ่งการแข่งขันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
โดยเราจะแบ่งออกเป็นหลากหลายสาขาด้วยกันค่ะ วิทยาศาสตร์รวมไปถึงฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมค่ะ
เราจะมีการแข่งขันทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครูทุกท่านและสวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ของนักเรียนห้องเรียนพิเศษ SMTE และ SMTP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปี 2568 ค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนายอำเภอพิเคราะห์แนะประธานในพิธี กระผมในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการจัดกิจกรรมประกวดโครงงานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ผู้เข้าร่วมโครงการจัดกิจกรรมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์นี้ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จำนวนทั้งหมด 174 คน จำนวนโครงงาน 57 โครงงาน แยกเป็นสาขาวิชาดังนี้ 1. โครงงานวิชาฟิสิกส์ 6 โครงงาน 2. โครงงานวิชาเคมี 10 โครงงาน
โดยเฉพาะนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในเกณฑ์ที่ดีมาก และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป เนื่องจากทุกวันนี้เราต้องพึ่งพาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาประเทศหลายๆด้าน และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของพระวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัฒนา ช่วยให้โครงการจัดกิจกรรมการประกวดโครงงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
วันนี้เป็นการประกวดโครงงานของโครงการ SMTE นะครับ ก็ดีใจนะครับเห็นโครงงานจำนวนมากมายนะครับถึงเกือบ57 โครงงานกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เด็กๆทุกคนนะครับในทำโครงงานสาขาต่างๆ ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เอาวิชาความรู้หรือประสบการณ์จากการทำงานนี้ไปใช้ในอนาคตต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตีดาภาสิงห์กระจายม6/5 นะคะ วันนี้เราอยู่ที่งานการประกวดโครงงานของ นักเรียนชั้นม.6 นะคะ ซึ่งมีอยู่ 5 ห้องนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใกล้ผู้ที่เราอยากสัมภาษณ์มากที่สุดเลยค่ะ เขาเพิ่งออกจากห้องมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริตาชัยช่วยนะคะม.6/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาพันธ์สวนาวัฒน์ค่ะม.6/5 ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะ เมื่อออกจากห้องเชือดเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะคะ เปิดแอร์แต่ว่าทำไมเหงื่อทุกคนไหลไม่หยุดเลยคะ
ยืนยิ้มจนจบค่ะ จนหมดเวลาค่ะ
เราก็ตอบคำถามไปนิดเดียวนะคะ ตอบแบบไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
แล้วเข้าใจนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ หนูไม่ทราบว่าเพื่อนที่เขายืนอยู่ตรงเนี้ยอ๋อไปทางนู้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปไหน <laughs> ไปไหน present กลุ่มที่เท่าไหร่คะ
กลุ่ม 10โมงครึ่งค่ะ
กลุ่ม 10โมงครึ่ง present โครงงานสาขาอะไรคะ
สาขาเคมีค่ะ
สาขาเคมีนะคะ เพื่อนดูตื่นเต้นและกดดันมากเลยนะคะเรา
คนกลุ่มอื่นก็ตั้งใจทำนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
แองจีค่ะ เพื่อน present โครงงานสาขาอะไรคะ
สาขาชีวะครับ
สาขาชีวะ กลุ่มที่เท่าไหร่คะ
กลุ่มที่ 5 ครับผม
เพื่อนตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
มีอะไรอยากบอกครูท่านคณะกรรมการไหมคะ
ใจดีกับผมด้วยนะครับผม พวกผมก็เตรียมมันกันมาแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ นะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะกับสาขาแถวนี้นะคะ ชื่ออะไรคะ
น้ำผึ้งค่ะ
ชื่อเสียงซอค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ
เพื่อน present สาขาไหนคะ
ชีววิทยาค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะกับสาขานี้
ไม่ค่อยค่ะ คือออกจะ basic ง่ายไปมากเลยค่ะ
คิดว่ากรรมการจะถามคำถามโหดไหมคะ
โหดมากที่สุดในโลกค่ะ
โอเคค่ะ
ใจดีกับพวกหนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรามาทายกันนะคะว่าเพื่อนจะพูดถึงสาขาไหนหนูคิดว่าน่าจะเป็นสาขาชีวะเพราะยืนอยู่หน้าห้องชีวะแน่เลย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกเราทำวิชาชีววิทยาค่ะ
โอเคค่ะ ทุกเพื่อนๆมีอะไรอยากบอกกรรมการไหมคะ
ก็วันนี้กรรมการน่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าถามคำถาม soft ดีค่ะ
ค่ะ โอเค
สมุนไพรเรามีจำกัดค่ะเพราะว่าหนามใบหนามในเต้าเนี่ยหายากค่ะอย่างนี้เพราะว่ามันต้องเป็นคนที่ปลูกจริงๆ
ขอสอบแย่กับรุ่นน้องกรัม2กรัม3กรัมถูกป่ะมันก็จะเป็นอัตราส่วนที่น้อยลง หนูจะได้ไปศึกษาต่อว่าเอ้ยถ้า4กรัม เวลาค่ะ ยิ้มจะหมดเวลา อ่ะเดี๋ยวคนนึงเปิดสไลด์คนนึงเรียกกลุ่ม3ให้หน่อย
ความอุ่นใจอะไรก็แสดงว่า แสดงว่าคนที่ผ่านได้เยอะใช่ไหมคะแล้วก็อีกหนึ่งบอกว่าถ้ามัน
เลยค่ะ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5นะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการทำและเปรียบเทียบน้ำหมักจากผลไม้ ที่มานะครับโดยในปัจจุบันเนี่ยครับผู้คนรักสวยรักงามกันมากขึ้นใช่ไหมครับจึงได้มีการทาครีมกันแดดครับแล้ว
แล้วเราชัวร์ได้ยังไงว่าเห็ด15 ชนิดนี้มันเจอเฉพาะในเขตอุดรแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง เรา เอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน
เรื่องให้ศึกษาอย่างที่ปีแล้วเขาก็อะไรนะผักสวนครัว มีไอ้นักแคลมีอาหารเนี้ยก็เลยอยากรู้ว่าทำไมถึงสนใจเรื่องเห็ดอย่างเงี้ยค่ะในการวัดหรือเรื่อง พูดง่ายๆครูอยากรู้ว่าทำไมต้องเอามา
งานวิจัยเดิมๆที่ผ่านมาค่ะที่พวกเราได้
B1 คือปริมาตรของแอลกอฮอล์ที่เราควบคุมไว้คือ100 มิลลิลิตรค่ะ C2 คือค่าของข้นที่เราต้องการที่จะหาแล้วก็
แล้วเราทดสอบยังไงครับ
พวกหนูได้มีการเซตระบบสิ่งแวดล้อมขึ้นมาค่ะโดยมีการใช้น้ำกลั่นและตั้งทิ้งไว้เพื่อให้อาจเผื่อน้ำเนี่ยมีปริมาณคลอรีนเหลือก็ให้ระเหยออกค่ะแล้วก็พวกหนูมีการจัดตั้งสภาพแวดล้อมนะคะมีสาหร่ายแล้วก็มีการนำดินมาใส่ด้วยค่ะแล้วก็คัดเลือกปริมาณหอย
ของส่วนแอลกอฮอล์ มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงที่เลือกผสม แล้วค่อยมาสกัด
น้ำมันละลาย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก6/3ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาแข่งโครงงานค่ะตัวชี้วัดความเป็นตายของพวกเรานะคะ <laughs> ขอสอบถามความรู้สึกก่อนที่จะแข่งค่ะ
รู้สึก ไม่โล่งเลยค่ะเพราะกลุ่มข้างหน้าถามไปครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงกลุ่มหนูเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วที่แข่งเสร็จแล้วล่ะ
แข่งเสร็จแล้วนะคะ
ก็ดีค่ะดีมากเลยโครงงานหนูดีค่ะเขาก็เลยถามไม่เยอะนะคะใครอยากลองใช้งานมาลองได้นะคะ
ทัก DM มานะคะ
มานะคะอยากมีคนจีบ
สดหมดค่ะสดหมดค่ะ ค่ะ
เราก็ได้สูตรนี้ออกมา ซึ่งสูตรนี้ยังไม่มีใครเคยคิดมาก่อนเป็นกลุ่มเราเป็นกลุ่มแรกที่เราคิดออกมาได้ถูกไหม
ก็เป็นการวิเคราะห์จากสมการค่ะเอามาวิเคราะห์ก็จะได้สูตรนี้ออกมา
ค่ะโอเคนี่คือสูตรที่ได้จากการทดลองของเราเลย
ใช่
ค่ะ
เขาเป็นคนคิดค้นสูตร
ไม่กำลังจะบอกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทดลองที่แบบ สามารถสร้างสมการขึ้นมาจากสมการอื่นที่ยังไม่มีใครคิดถึงเรื่องสมการนี้เลยใช่ไหมครูพยายามจะ ให้เครดิตแล้วก็พยายามจะให้เคลมได้ว่าสมการนี้พวกเราคิดได้เองนะ
คิดเองจริงนะไม่มีไม่ลอกเลียนแบบ
ไม่มีนะไม่มีในงานวิจัยอื่นนะ โอเคโอเค
น่าสนใจ
ขอบคุณมากอ่ะเนี่ยค่ะจะถามนะคะ
หมดเวลา
ครูชีวะนั่งอยู่ในสองสามคน โอเค
นักเรียนใช้ค่ะ
ที่เราได้ครับ
ใช้อะไรวะ ถ้าจะแนะนำนะคะควรจะตากในที่ร่ม ที่อยู่ในอย่างเช่นแบบนี้ค่ะไม่ควรจะกลางแสงแดดเลยอ่ะ เผื่อธาตุอาหาร
พืชมันต้องเปลี่ยนจากที่หนึ่งเนาะถ้ามันไม่สามารถโตได้เลยมันต้องย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเพื่อให้ขนาดมันขยายได้ เพราะงั้นอาจจะเป็นข้อจำกัดในงานเธออยู่นะว่าจะต้องเป็นพืชชนิดเนาะ
พืชแต่ละชนิดมันมีความต้องการธาตุอาหารที่เป็นธาตุ NPK เนี่ยต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการคำนึงถึงด้วยว่าธาตุที่เราใส่เข้าไปมันเหมาะสมในการปลูกพืชแบบไหนด้วย ทีนี้ลองอธิบายคร่าวๆได้ไหมรู้ว่าตัวธาตุอาหารแต่ละอันเนี่ยทำไมเราถึงเลือกใช้3ตัวนี้และในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน
1. นางสาวกัญญารัตน์ ภาติกบุตร 2. นางสาวชุติการทองคำและดิฉันนางสาวจิชานันท์แก้วมงคลค่ะโดยมีหัวข้อนำเสนอดังนี้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะถ่านเป็นแหล่งพลังงานที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งในครัวเรือนหรือในร้านอาหารประเภทปิ้งย่างซึ่งถ่านส่วนใหญ่ที่นิยมใช้เนี่ย
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะจากโครงงานเรื่องการศึกษาชนิดและอัตราส่วนตัวประสานที่เหมาะสมต่อคุณภาพถ่านอัดแท่งจากเปลือกทุเรียนค่ะ พวกเรานะคะทำการศึกษาชนิดและอัตราส่วนของถ่านอัดแท่งนะคะ โดยทำจากเปลือกทุเรียนซึ่งเป็นวัสดุชีวมวลที่เหลือใช้จากตลาดนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกเรารู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มานำเสนอโครงงานในวันนี้ โครงงานที่ทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ ใช้เวลา1 ปีเต็มกับการทำโครงงานนี้ค่ะเพราะรู้สึกแบบว่าทุ่มเทกับการทำมันมาก แต่วันนี้เราก็ present แล้วก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ
ใช่ไหม
สมัย P10
จบกันไปทุกคน สวยงาม
มีกลูโคซามีนเนี่ยจะมี NH2 อยู่ในเมื่อนำไคโตซานไปละลายในกรดอ่อนหรือกรดอะซิติกครับ NH2 จะจับกับโปรตอนกลายเป็น NH3 บวกครับและเมื่อเอาไปหุ้มที่มะม่วงนะครับตัว NH3 บวกจะไปจับกับประจุลบบนเยื่อหุ้มเซลล์ครับทำให้เซลล์จุลินทรีย์เกิดการรั่วไหลและตายลงในที่สุดครับ ภาพต่อมาร้อยละกันหมายความว่ายิ่งมะม่วงหายใจเยอะน้ำตาลน้ำหนักของมะม่วงนี่ก็จะยิ่งลดลงครับ
สวัสดีค่ะทีตาลี6/4ค่ะ
เอาไหม
ก็วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะมาจากสาขาสิ่งแวดล้อมค่ะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ไปกินข้าวเย้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก
ม.6/5 ค่ะ
เย้ พวกเราเพิ่งไปแข่งโครงงานชีววิทยามานะคะ จะบอกเลยว่าเจ้มจนมาก เพราะชีวะคือชีวิต
เราเลยเสียชีวิตด้วยชีวะค่ะ
ก็ถูกต้องค่ะ
ฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ชีวะไม่ได้ใจดีเหมือนที่ทุกคนคิด บ๊ายบาย